โหย นี่มันประชุมกสทช หรือห้องล็อบบี้บริษัทยักษ์วะ True ยื่นคัดค้านพี่รงรองไม่ให้ร่วมประชุมวาระใหญ่ ทั้งที่วาระนั้นคือการลดเงื่อนไขควบรวม True ดี แทค ที่อาจกระทบคนครึ่งประเทศ แบบนี้มันไม่ใช่แค่การควบรวมมือถือ แต่คือการรวบเสรีภาพผู้บริโภคไปกับคลื่นสัญญาณ ไหนเคยตกลงจะทำตามเงื่อนไขที่กสทช เคยตั้งไว้ตอนอนุมัติให้ควบรวมเมื่อ สาม ปีก่อน แล้วตอนนี้จะมาขอลดเงื่อนไข เงื่อนไขที่เคยออกมาเพื่อปกป้องประชาชนแบบเราเนี่ยนะ แถมยังอ้างคดีเก่าที่ศาลตัดสินเรื่องคนละบริษัท เอามาเป็นข้ออ้างเขี่ยคนที่ไม่เอื้อประโยชน์ออกจากห้องประชุม ถามจริงเถอะ ใครกันแน่ที่กลัวพี่รงรอง <laughs> หรือกลัวว่าดีลนี้จะไม่ผ่านถ้ามีคนพูดความจริงในห้อง ประชาชนอย่างเราไม่เคยได้อยู่ในห้องประชุมนั้นเลย แต่วันนี้แม้แต่คนที่อยู่เพื่อเราก็กำลังจะถูกไล่ออกไปเฉยๆ โดยไม่มีโอกาสพูดแม้แต่คำเดียว ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ วันหน้าใครจะกล้ายืนหยัดเพื่อคนตัวเล็กๆ อย่างพวกเรา นี่คือสัญญาณอันตราย เพราะถ้าวันนี้เขาลดเงื่อนไขได้ วันหน้าเขาอาจจะลบสิทธิเราออกจากสมาร์ทโฟนไปทั้งดุ้น <laughs> ฟังกันเพลิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสลัดเน่าเล่าข่าวกันนะครับ